สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับเรารายการที่นี่ครุศาสตร์ครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่
ที่นี่ครุศาสตร์ค่ะ
13 กรกฎาคมนะครับพุทธศักราช 2556 นี้นี่เองนะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้นะคะเราจะมาเก็บภาพการซ้อมรับปริญญาค่ะ
และแสดงความดีกับดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตครับ
ค่ะและช่วงเช้านี้ถึง 10 โมงนะคะ ก็จะมีการซ้อมย่อยที่หอประชุมเก่าค่ะ
ใช่ครับเราก็ไปรับชมได้เลยครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่อนันต์จันทพุทธนะคะพี่เขานะคะได้เป็นบัณฑิตดีเด่นของคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ
ใช่ครับทุกท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาของพี่เขาดีนะครับเพราะพี่เขาเป็นนายกสโมสรเก่าของเรานี่เองนะครับพี่อยู่โปรแกรมวิชาศึกษา
สังคมศึกษาครับ
พี่อยากจะฝากอะไรให้กับน้องๆบ้างครับ
พี่ขออยากฝากน้องๆว่าให้น้องๆมีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ตั้งใจศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้เนี่ยไปพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับ
ครับและในนามของคณะครุศาสตร์ของเรานะครับขอยินดีความแสดงกับพี่อานันต์จันทพุทธครับ
มหาวิทยาลัยนะครับเรียนเชิญ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่อเนกจันทพุทธนะคะ
อธิการบดีนะครับ
พี่เขาก็ได้เป็นบัณฑิตดีเด่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ
ให้ลงมาถ่ายรูปนะครับ เป็นที่ระลึกที่แสดงถ่ายรูปหมู่ข้างล่างนะครับ
ใช่ครับแล้วพี่ เขานะครับทำงานอยู่ที่องค์การนักศึกษานี่เองนะครับ
ข้างหน้าห้องประชุมกิตินันกร
พี่อยู่โปรแกรมวิชาอะไรครับ
รัศมีโชตินะครับ
โปรแกรมวิชาพละศึกษาครับ
เรียนเชิญนะครับ
พี่อยากจะฝากอะไรให้กับน้องๆบ้างครับ
ก็อยากให้น้องๆทำตาม กฎระเบียบของมหาวิทยาลัย ทำตัวให้ดีที่สุดเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นศิษย์ดีของครูบาอาจารย์
ส่วนบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษานะครับ
ครับ
ครับแล้วเป็นตัวแทนของคณะครุศาสตร์นะครับก็ขอยินดีความดีกับพี่
รบกวนบัณฑิตทุกท่านเลยนะครับเข้าไป รวมตัวที่ห้องประชุม
อเนกจันทพุทธครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับบัณฑิตครูพันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวพรสุดานามกุณีนะคะ ชื่อเล่นพี่ชื่อพี่มิงนะคะ จบโปรแกรมภาษาอังกฤษนะคะ คณะครุศาสตร์นะคะ ตอนนี้เป็นข้าราชการครูนะคะ รับราชการอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ อยู่โรงเรียนบ้านหนองไม้สอค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวกัญญาลือใจนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่ปุ๋ยค่ะ จบจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนี่แหละค่ะ คณะครุศาสตร์โปรแกรมวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ตอนนี้ก็รับราชการอยู่ที่จังหวัดลำปางสพม35 นะคะ โรงเรียนสบปราบพิทยาคมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่นะคะ ชื่อนางสาวดารัตน์มหาชัยนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่ามิ้ว จบภาษาอังกฤษนะคะ ที่นี่แหละที่ราชภัฏกำแพงเพชรนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็เป็นข้าราชการครูอยู่ที่โรงเรียนลมศักดิ์วิทยาคมค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะพี่ชื่อชมพูนุชจูอ่องนะคะ ชื่อเล่นชื่อปิ๊งค่ะ จบจากคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนี่ค่ะ โปรแกรมวิชาภาษาอังกฤษ ตอนนี้ก็ได้บรรจุเป็น ข้าราชการอยู่ที่จังหวัดแพร่ค่ะสพปแพร่เขต2โรงเรียนอนุบาลจรุนรองรัตนาคารค่ะ
ครับแล้วพี่อยากจะฝากอะไรให้กับน้องๆบ้างครับ
ก็ขอให้น้องตั้งใจเรียนนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องตั้งใจเรียนจริง ๆ ก็จะได้เป็นแบบพี่ค่ะ
ค่ะ สู้ๆค่ะ
เช่นกันค่ะ สู้ๆ
สู้ๆนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะน้อง
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่อะไรคะ
เกียรติกล้องครับ
ค่ะ พี่เขานะคะ ได้ทุนครูพันใหม่และสละสิทธิ์นะคะ ก็ไปสอบบรรจุติดอีกค่ะ แล้วพี่ท่านนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อปริญญาหนองบัว
ค่ะ พี่เขานะคะ ได้รับ ทุนครูพันใหม่เช่นเดียวกันค่ะ
แล้วอยากจะถามพี่ว่าอยากจะฝากอะไรให้กับน้องๆบ้างครับ
ก็อยากจะฝากว่าขอให้ตั้งใจเรียนเยอะๆครับ เวลาอาจารย์สอนอะไรก็ ขอให้จดและจำไว้เยอะๆครับ
แล้วพี่นะครับ
ก็ขอให้ตั้งใจเรียนเหมือนกัน แล้วก็ขอให้อย่า ใช้เวลาว่างในการศึกษาหาความรู้ให้มากๆครับ จะได้ เป็นข้าราชการเหมือนกันครับ
แล้วก็เป็นตัวแทนของคณะครุศาสตร์ครับก็แสดงความยินดีกับพี่สองคนนี้ด้วยครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่อะไรคะ
ครับผมชื่อไผ่ครับชื่อเล่นชื่อไผ่ชื่อจริงชื่อนายภาวิทยาพงศ์ครับ
พี่จบจากโปรแกรมสาขาวิชาอะไรคะ
ของคอมพิวเตอร์ศึกษาครับ
ได้ข่าวว่าพี่เป็นเฟชชี่ด้วยนะคะ
อ๋อนานแล้วครับ
ถึงว่าหล่อจังเลยค่ะ
แล้วตอนนี้พี่ทำงานอยู่ที่ไหนครับ
อ๋อตอนนี้พี่ทำงานไม่ตรงสายครับตอนนี้ทำอยู่ธนาคารกรุงไทยครับ ครับ
แล้วพี่อยากจะฝากอะไรให้กับน้องๆบ้างครับ
ก็ ตั้งใจเรียนครับ แล้วก็มารับปริญญาด้วยกัน
ครับแล้วก็ในนามของคณะครุศาสตร์นะครับขอยินดีแสดงความยินดีให้กับพี่ด้วยครับ
ครับ
นางสาวนัทนกอนุวงศ์นางสาวนัทยาทองเดชนางสาว
นายสีขาวนายวิภาคำกานางสาวนวลนายอาทิตย์วงศ์ นางสาวดารัตน์มหาชัย ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตนิยมอันดับ2นางสาวนวลจันทร์วัฒนพานนท์นางสาวนภาแสงอาวุธนางสาวอนันต์ชายแก้วนายเกียรติก้องศรีรัศมีนางสาวอาทิตย์แจ้งดีนางสาวเรนูคงทวีนายวีระทองประโมท นางสาวธัญรัตน์วัฒนจรัญวงศ์ นายวีระทองประโมทนางสาวธัญรัตน์วัฒนจรัญวงศ์นางสาวชลนุช นางสาวสุมาสิริคงคา
ครับแล้วก็ไปชมนะครับการถ่ายภาพของมหาบัณฑิตของคณะครุศาสตร์ของเราเองครับ
เรียนเสร็จแล้วส่งคืนเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับ บัณฑิต
ครับตอนนี้เรามายืนอยู่กับสาขาวิชาการประถมศึกษานะครับในการแสดงความดีให้กับรุ่นพี่ของเรานี่เองนะครับ
ค่ะ แล้วบรรยากาศการบูมนั้นเป็นยังไง ไปดูเลยค่ะ